อายุเข้าเลข 3 แล้วบอกเลยว่าตากแดดนิดๆหน่อยๆ ผิวก็คล้ำง่ายมากๆ ฝ้ากระจุดด่างดำก็หายช้ามากๆเลย ใครเป็นแบบนี้บ้างจะบอกว่าที่ผิวกลับมาขาวใสแบบนี้ได้นะ เพราะมิวลองทานตัวนี้เลยเพอร์กูต้าพลัสกินตัวไหนไม่ขาวแต่ตัวเนี้ยเด็ดมากทุกคน สารสกัดเขาเยอะแล้วสารสกัดเขาเนี่ยนำเข้าจาก USA เลย ดูดซึมไวตัวนี้นะเขาช่วยให้ร่างกายเนี่ยผลิตกลูต้าได้เองเลยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวใสได้เร็ว แล้วยังช่วยต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยลดเลือนริ้วรอย และทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วย ยังไม่พอนะทำให้ผิวของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น ทนต่อแสงแดดไม่ทำให้ดำง่ายด้วย เนี่ยมิวทานตัวนี้ทุกวันเลย รู้สึกเลยว่า 3 วันเนี่ยผิวมันเริ่มขาวใสขึ้น 7 วันเนี่ยเปลี่ยนเบอร์แป้งได้เลยทุกคน จนตอนนี้นะมิวใช้เบอร์แป้งขาวสุดเลยจ้า แล้วผิวขาวใสเด้งผิวเกลี้ยงมากทุกคน ทานได้ทุกวันเลย ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันเลิศจริง ผิวขาวใสไม่ต้องกลัวแดดต้องเพอร์กลูตาพลัสตัวนี้เลยไปลอง